เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Accord ที่ผมเรียกว่าตาเพชร ผมทำคันนี้ออกมาทำไปก็ยิ้มไป เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นรถญี่ปุ่น ใช้งบประมาณในการทำพอสมควร แต่ว่าได้ออกมาแบบถูกใจ ต้องบอกว่าพี่คนนี้ก็ต้องมีอายุระดับหนึ่งแหละ เพราะว่าเขาบอกว่าฝังใจกับรถรุ่นนี้ ราคารถไม่กี่หมื่นบาทครับทำไปหมดเป็นแสนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยออกมาแบบนี้ผมเองผมก็ดีใจ ลูกค้าเองก็น่าจะต้องประทับใจ ง่ายๆแทบจะเปลี่ยนใหม่ทั้งคันดีกว่า วันนี้เรามีรถโปรเจกต์นะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยอยาก ให้หา Accord ตาเพชรให้นะครับ ซึ่งเราก็ได้ไปเฟ้นจนมาเจอคันนี้นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยรถสภาพเดิมดีมาก ภายในเบาะผ้ายังไม่ขาดเลยนะครับ จริงๆเนี่ยหลายท่านอยากให้ผมหารถแล้วมาทำให้ด้วย แต่ว่าผมต้องขออภัยจริงๆ ผมไม่มีเวลาไปหาจริงเพราะรถเนี่ยการจะดูรถเนี่ย มันจะต้องเข้าไปดูกรุงเทพแล้วผมมาอยู่โคราช เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดเราคง วิ่งไปวิ่งมาดูให้ไม่ได้อยากให้ลูกค้าลองหามา แต่โชคดีลูกค้าคันนี้มีเกริ่นๆกับผมไว้ว่าเขาไม่รีบให้หาดูให้หน่อย แล้วเจอจังหวะพอดีครับ มีคนลงขายคันนี้ มีคนแนะนำมาให้ผมก็คือเป็นคันนี้เลย แล้วเป็นรถอยู่โคราช ผมก็เลยให้เขาวิ่งเข้ามาดูที่ร้านผมเนาะผมก็ได้ยกดูเช็คดูวิ่งดูแล้วรู้สึกคันนี้มันเดิมดีมากเลย ภายในของอยู่ครบข้างนอกอยู่ครบไฟฟ้าใช้งานได้ผ้าเบาะ ก็เดิมๆยังไม่ขาดเลย แต่ว่าลูกค้าก็ต้องการให้เราทำยกใหม่หมดเลยเนาะ แล้วก็ทำให้มันแบบโชว์ได้นะครับ เปลี่ยนโปรเจกต์ใหม่เปลี่ยนสีใหม่เป็นแบบสีดำนะครับ ดูภายในเดี๋ยวผมพาดู ก็จะเป็นแบบ เนี่ยผ้าหนังเก่าเดิมๆนะครับ อาจจะมีการทำมาแล้วซ่อมมาแล้วบ้างบางส่วน แต่ว่าพวกนี้เราต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลย แต่คอนโซลนะฮะสังเกตไหมครับก็ยังเป็นเดิมๆเลย อันนี้เป็นกำมะหยี่จริงๆ ตรงนี้ก็จริงๆ น่าจะต้องเป็นกำมะหยี่ด้วย เขาน่าจะทำมาแล้วแหละ แต่เท่าที่ผมดู ราคารถไม่แพงมาก ไม่กี่หมื่น ซึ่ง ยังไงเราต้องทำใหม่หมด ไม่ว่าจะเปลี่ยนอะไรต่างๆ เปลี่ยน พรมหุ้มแผงเบาะหุ้มแผงประตูทำสีใหม่ทำช่วงลงช่วงล่างอะไรใหม่หมด เราก็เลยมองว่าเราเอารถที่มันราคาไม่สูงมาก แต่พื้นฐานรถดี ตัวถังสวยทุกอย่างสวยเพื่อที่เราอ่ะจะ save งบตรงนั้นให้ลูกค้าและเอางบอ่ะมาทำรถดีกว่าตอนนี้เราเริ่มรื้อแล้ว เนาะตอนรถเข้ามาเสียดายไม่ได้ถ่ายอัดคลิปตั้งแต่รถเข้ามาให้แต่เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้แล้วกันภายนอกนี่นะนี่มาแบบนี้เลยเดิมๆแบบนี้เลยแล้วก็ตอนนี้เราเริ่มมารื้อกันละอะไรเนี่ยเพียบเลยนะครับที่เราเช็ครายการไว้รื้อออกมาดูว่าอะไรเสียหายแล้วเดี๋ยวเราทำตาม step ของเราคือลองช่วงล่างทำช่วงล่างให้ดีก่อนพอช่วงล่างดีแล้วคันนี้เดี๋ยวทำระบบปั๊มน้ำหม้อน้ำท่อน้ำเปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วเราค่อยไปทำเรื่องของสีกันและช่วงระหว่างสีเนี่ยเราจะรื้อภายในหนัง ต่างๆไปหุ้มใหม่หมดนะครับแล้วค่อยกลับมาหลังจากทำสีเรามาขัดเคลือบแก้วเปลี่ยนรายละเอียดต่างๆภายในกันก็จะเป็น process ประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยใครใช้รุ่นนี้อยู่หรือกำลังสนใจจะทำรุ่นนี้อยู่ก็มีโปรเจกต์คันนี้เข้ามาให้ดูแล้วครับ Accord ตาเพชรครับ
A few moments later.
คันนี้นะครับก็ไล่เริ่มบรรเลงเริ่มช่วงล่างก่อนเลยนะครับนี่ อะไหล่รถญี่ปุ่นไม่แพงมากนะครับคันนี้เนี่ยช่วงล่างน่าจะหมดสัก 40,000 กว่าบาทนะครับนี่ แต่เปลี่ยนนะครับแบบยกชุดเลยยกคานยกขาต่างๆเลยปีกนกบนปีกนกล่างชุดลูกสูบข้างในนะครับของเบรกหน้าเบรกหลัง นะครับพวกเนี้ยเนี่ยไล่เปลี่ยนบูชต่างๆเปลี่ยนครบหมดเลย นะครับนี่ดู กิ๊กๆเลยเดี๋ยวพอเราเสร็จเรื่องของช่วงล่างเรื่องของซีลต่างๆที่รั่วที่ซึมอ่างเครื่องอ่างเกียร์นะครับทุกอย่างแหลกนะ ทุกอย่างเสร็จปุ๊บเราก็จะไปทำเรื่องของพวกปั๊มน้ำหม้อน้ำ แอร์แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปทำสีกัน เนาะก็จะไปตามไล่ step ตามนี้นะครับหลังจากทำช่วงล่างไล่เปลี่ยนซีลต่างๆนะครับ ล้อใส่ยางใหม่เรียบร้อยก็จะได้จัดทรงกันแล้วนะครับเนี่ยฮะพวกช่วงล่างที่เปลี่ยนใหม่ ตอนนี้เรากำลังเซ็ตโช้คเดิมนะครับเพราะรุ่นนี้บาง สตัดหลายๆยี่ห้อไม่ได้ทำเพราะรถมันปีลึกมากส่วนมากสมัยก่อนก็จะเป็นการเอาโช้คไปอัดน้ำมัน ทำสตาร์ทปรับเกลียวแต่เดี๋ยวเราเซ็ตตัวโช้คตัวนี้เลยคือหมายเซ็ตทรงด้วยสปริงตัวนี้หลังจากตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเบิกโช้คใหม่ แล้วเอาโช้คใหม่มาแต่งเซตใหม่ ย่นแกนย่นกระบอกแล้วใช้สปริงตัวนี้ที่เราเซตไว้แล้วเพื่อใส่ นะครับเห็นไหมดำๆนี่คือใหม่กริปทุกอย่างทุกชิ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ลองดูแล้วครับว่าทรงหลังจากเสร็จแล้วลงมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมรอดูว่าผมจะพอใจแค่ไหนแล้วถ้าจัดทรงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำเรื่องของ สีนะครับกันต่อ ทำภายในกันต่อนะครับ เอารถลงแล้วเรียบร้อย รถรุ่นใหม่ๆก็จะ หาโช้คหาสปริงได้ง่ายกว่านะครับที่เป็นสตาร์ทปรับเกลียวแต่ถ้ารถรุ่นเก่าหน่อยก็อย่างเงี้ยฮะ จัดทรงกันวิธีแบบยุค90สมัยก่อนผมก็แต่งอย่างนี้นะครับรถ Accord ตอนนั้นไฟท้ายก่อนเดียว Accord ตาเพชร B อง BM ก็แต่งกันอย่างเงี้ยครับ นี่ฮะอันนี้ยังลงไม่สุดนะครับเพราะว่ารถยังโช้คยัง แกนยังลอยๆอยู่ นะเดี๋ยวลงมันก็จะเตี้ยกว่านี้อีกก็จะได้ทรงประมาณนี้ ลงอันนี้สักนิดนึงน่าจะพอดี นะครับ ด้วยความที่รถตัวนี้เป็นตัวยาวเนี่ยแล้วก็มันแบนมากนะครับพอใส่ล้อ17ลงไป นะครับ นี่ก็เลยประมาณนี้เลย นี่หล่อแล้ว Accord ตาเพชรคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะฮะที่เรานำมาจัดทรงนะครับ ใส่ล้อ BBS นะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ฝานะตอนนี้จัดทรงเรียบร้อยแล้วทำเกี่ยวกับเครื่องแล้วนะครับดูฮะ ทำเกี่ยวกับเครื่องทำเกี่ยวกับช่วงล่างทุกอย่างแล้วรถก็จะออกมาประมาณนี้จัดทรงแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทำสีแล้วคันนี้จะทำสีดำเอาสปอยเลอร์หลังออกเปลี่ยนภายในใหม่หมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราทำได้แต่รถยุโรปนะครับดู fitment ของล้อนี่ฮะ นี่คือ fitment ของล้อที่ผมจัดให้คันนี้ดูฮะ กิ๊บกิ๊บเลย ด้านข้างอาจจะไม่เตี้ยมากนะครับเพราะว่ารถคันนี้โจทย์นี่เจ้าของรถนี่คือผู้ใหญ่นิดนึงอยากใช้รถแบบสบายๆแต่ก็เอาทรงหล่อครับเนี่ยออกมาได้ทรงหล่อเลย นะ ใครอยากทำแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ Wheelspec โคราชของเรานะครับทักมาได้เลยที่ Line นะครับ @90car นะครับ เนี่ยฮะจัดทรงเดี๋ยวรอทำสีทำภายในทำทุกอย่างมาคันนี้หล่อแน่นอนใส่ฝาให้ครบก็หล่อแล้วนะครับ Wheelspec โคราชเราครับฝากด้วยนะครับ ไฟเราก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ขาดแต่ไฟหลังอย่างเดียวเลยนะฮะไฟที่เห็นตอนนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ ชิ้นนี้จะเป็นตัวนี้ด้านล่าง ส่วนไฟหน้านะครับแล้วก็ไฟมุมก็จะเป็นตัวนี้ไฟหลัง เราก็จะหาที่มันเป็นขาวแดงนะครับมาใส่ก็จะได้เหมาะหน่อยแล้วเดี๋ยว เนี่ยของมาครบแล้วเดี๋ยวจะประกอบ fitting เข้าไปแต่คันนี้เตรียมจะส่งไปทำสีก่อนแล้วนะฮะ วันนี้รถก็กลับมาจากการทำสีแล้วนะฮะ ผมก็ยัดล้อเข้าไปแล้วเพราะตอนไปทำสีเนี่ยผมถอดล้อไว้แล้วก็เดี๋ยวเบาะเนี่ยใกล้เสร็จละกำลังทำอยู่นะครับเนี่ยฮะสีก่อนขัดก่อนอะไรเนี่ยทำมาก็จะประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวผมจะมาหาอะไรนี่พวกนี้คิ้วยางอันนี้มันดีหน่อยไม่ต้องถอดกระจก นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคิ้วยางต่างๆพวกนี้กันเนาะเก็บละเอียดกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เห็นไหมยังเคอะๆอยู่ แต่รับรองทรงออกมาดีแน่ไฟหน้าเปลี่ยนแล้วไฟมุมเปลี่ยนแล้วนะฮะ Accord ตาเพชรนะ หล่อเลยทีเดียวเห็นแล้วก็ชื่นใจแทนรถลูกค้า ทรงก็จะประมาณนี้นะครับเน้นใช้งานนะครับไม่เตี้ยมากจนเกินไปนะฮะ วันนี้เบาะของ Accord ก็มาแล้วนะฮะเราให้เดินเป็นด้ายตะเข็บคู่ในบางจุดที่เป็นสีด้ายเป็นสีเงินตัวเบาะเราทำเป็นสีถ้ามองจากในภาพอาจจะเห็นเป็นสีดำแต่จริงๆแล้วเป็นสีเทาเข้มนะครับก็จะออกประมาณนี้นะฮะ แผงประตูนั่นไง ได้ใหม่หมดเลยรับรองคันนี้ปิ๊งแน่นี่ก็เป็นการไล่ขั้นตอนนะครับไล่เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสายหัวเทียนใหม่แต่คันนี้เนี่ยเช็คคาบูแล้วคาบูดีอยู่ ลองเช็คลองไล่ดูแล้วยังดีอยู่แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยเหมือน เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เท่ากับว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสายหัวเทียนใหม่ตัวนี้ใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ปั๊มน้ำใหม่ท่อยางระบบน้ำต่างๆไหลเวียนเปลี่ยนใหม่เนาะเพราะว่าพวกของเหลวอะไรเราทำหมดแล้วถ้างั้นก็จะเหลือเพียงแค่ระบบตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บภายในกันซึ่งจริงๆภายในเนี่ย เบาะเนี่ยเสร็จแล้วแหละ แต่รอบๆหลายๆอย่างพวกคอนโซลต่างๆอาจจะยังไม่เนียนพอเนาะในความคิดผม เดี๋ยวผมปรับเบาะให้ดูนี่ เบาะนี่ เดินได้คู่เป็นสีเทาเบาะเป็นสีเทาเข้มเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ทีนี้เหลือเก็บรายละเอียดภายในนะครับ วันนี้เราใส่ rack เข้าไปเพิ่มนะครับสุดท้ายแล้ว rack ที่เราซ่อมเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรแล้วแกนมันคงสึกมากจริงๆสุดท้ายแล้วซึมครับเราเปลี่ยน rack ใหม่ไปเลย นะครับหนึ่งอันแล้วก็กำลังไล่ประกอบของกัน เนาะแล้ววันนี้สั่งไฟท้ายใหม่ใส่เข้ามาละ นี่ ได้ของใหม่ใส่เข้าไปแล้ว นะครับอันนี้ยังเป็นของเก่าอยู่แต่สั่งมาแล้วรอ ใส่ คันนี้เปลี่ยนเยอะจริงๆนี่ดูใหม่เก่าแตกต่างกันชัดเจนแผงประตูใหม่แล้วเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เก็บกันเรื่อยๆภายในพวงมาลัยไล่เปลี่ยนหมดแล้ว ก็ นี่ช่วงล่างแทบจะเปี้ยทุกอย่างแล้ว นะครับ ประมาณนั้นเลย จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ เครื่องมีซึมมีเยิ้มบ้างนะครับตามซีลคอหลังคอหน้าเราก็เลยได้ทำการรื้อออกมาแล้วก็ไหนๆเอาออกมาแล้วเราก็เลยรื้อน็อตออกมาทำความสะอาดชุบเปลี่ยนซีลยางต่างๆเปลี่ยนประเก็นนะครับแล้วก็นี่ฮะ ทำความสะอาดยกท่อนเครื่องยกเกียร์ลงมาใช้น้ำยาฉีดเป่ามันจะได้ดูสะอาดทั้งตัวไปเลยนะครับ ก็ไหนๆทำแล้วคันนี้ทำเต็มจริงๆนะฮะดูแม้แต่ทั้งไฟเฟยนี่ใสกิ๊กเลยนะครับห้องเครื่องนี่สวยงามเลยเดี๋ยวรอดูตอนที่ยกลงไปดีกว่าอยากเห็นเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฝาตัวนี้ทำเป็นสีเงาแล้วตรงนี้ทำเป็นปัดเงาตัวนี้ทำเป็นสีบรอนซ์นะฮะแล้วก็นี่มีฝา Honda แดง ทุกอย่างเราก็ไล่เก็บสีให้หมดนะครับตัวนี้ก็ขัดนะครับแล้วเดี๋ยวน็อตเราจะไปชุบกันแล้วเดี๋ยวเราใส่กัน อยากเห็นตอนประกอบจังเลยแต่ลูกค้าเน้นมาบอกเลยว่าอยากให้ได้แบบ เรียบๆแล้วกันไม่ต้องฉูดฉาดมากก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็มาถึงขั้นตอนในการเปลี่ยนพวกยางต่างๆนะครับนี่ฮะยางขอบกระจก ยางประตูมาแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่กันเข้าไปนะฮะ แล้วก็ เครื่องก็คงใกล้แล้วแหละเดี๋ยวรอน็อตที่ชุบอยู่ จะช้านิดนึงน็อตที่ส่งไปชุบเนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะมาอัปเดตวันละนิดวันละหน่อยของทยอยมากันแล้ว ห้องเครื่องก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ชุบโครเมียมหมดเลยนะครับปัดเงาให้สวยงามเก็บสีเรียบร้อยนะครับทำภายนอกสวยแล้วก็ต้องภายในสวยด้วยเดี๋ยวตรงนี้ที่เป็นหูหิ้วยางแทนเครื่องเดี๋ยวเราจะมาเก็บอีกสักนิดนึงแต่ก็ดูฮะสวยสด เยี่ยมเลยทีนี้ออกมาดูเรียบร้อยเน้นเรียบร้อยนะครับไม่ต้องฉูดฉาดมากนะฮะ ก็จะประมาณนี้สำหรับห้องเครื่องคันนี้ ของคันนี้ก็ไล่มาทีละอย่างนะครับ หลังจาก ที่เราใส่ยางขอบประตูไปแล้วตอนนี้ก็เป็นยางฝาท้ายนะครับแล้วก็พวกยางรีดหลังคาฝุ่นก็อาจจะดูเยอะหน่อยนะครับเพราะเมื่อวานฝนตกแล้วเรา จอดรถไว้ข้างนอกเนี่ยยางพวกนี้เราเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับเช่นเดียวกันกับยาง กระดูกงูด้านในเนาะ เรียบร้อยเลยนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกตรงว่าเหมือนจะง่ายนะครับแต่ไม่ง่ายเนี่ยพวกนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเรียบร้อย เหมือนจะง่ายนะครับแต่ไม่ง่ายเพราะอะไรหลายอย่างมัน ไม่ผลิตแล้วโอ้โหกว่าจะเฟ้นหาได้แต่ละอย่างก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไล่เก็บกันไปนะฮะ หลังจากที่เราได้ไล่เก็บเรื่องของระบบไฟนะครับตอนนี้มีอีกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือเรือนไมล์เสียนะครับกำลังสั่งเรือนไมล์มานะครับแต่ภายในเห็นไหมฮะ สวยงามและผ้าหลังคาทุกอย่างสวยงามหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็มานั่งไล่เก็บ กันอยู่นะฮะพวกนี้นะฮะแผงประตูแล้วก็เรื่องของนี่ฮะ คิ้วพวกเนี้ยหาใหม่แทบไม่มีเลยก็เลยต้องมานั่งเก็บงานกันเดี๋ยวกำลังเก็บรายละเอียดกันซึ่งพอเก็บรายละเอียดแล้วเราจะมาทำความสะอาดภายนอกกันนะครับก็น่าจะลงตัวสวยงามนะครับสำหรับ Accord คันนี้ วันนี้ก็เป็นขั้นตอนท้ายๆของ Accord คันนี้แล้วนะครับกำลังไล่ชักเงาขัดสีเก็บรายละเอียดนะครับตอนนี้แอร์เย็นแล้วเรียบร้อยเหลืออย่างเดียวคือ ภายในเนี่ยเหลืออย่างเดียวคือเรือนไมล์ครับไม่ทำงานเดี๋ยวเราลองไล่กันดูอีกทีนะครับสั่งตัวใหม่ไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราเสร็จสวยๆแล้วเราจะมาพาดูกันอีกทีหนึ่งท่อหลังเดี๋ยวลองถามลูกค้าดูว่าอยากเปลี่ยนไหมนะฮะเผื่ออยากจะเปลี่ยนแปลงแต่อันนี้ก็ดูได้นะครับแต่จะดูเล็กไปหน่อยเท่านั้นเองนะฮะ พรุ่งนี้นะครับเราจะเอาเข้าเคลือบแก้วกันอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการ เก็บคราบยาคราบขาวๆเล็กๆน้อยๆจากการทำสีนะครับตามคิ้วยางอะไรเนี่ยเราไล่เดี๋ยวเราจะไล่เช็ดทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ภายในก็จะไล่ ทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ ทุกอย่างให้ครบ เตรียมพร้อมให้มากที่สุดเพื่อที่จะเข้าห้องกระจกแล้วก็ เคลือบแก้วนะครับ ประมาณนี้เลยกระจังหน้าก็ใส่เข้าไปละเรียบร้อยนะครับพร้อมโลโก้ H ดำนะฮะ นี้คันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะขัดชักเงาเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะครับ เสร็จไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็จะมีฝุ่นจับเล็กๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะได้ความสวยใสประมาณนี้เลย นะฮะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ขอดูรายละเอียดอีกนิดนึงก็น่าจะเตรียมส่งรถให้ลูกค้าได้แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Accord ที่ผมเรียกว่าตาเพชร ผมทำคันนี้ออกมาทำไปก็ยิ้มไปเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นรถญี่ปุ่น ซึ่ง ใช้งบประมาณในการทำพอสมควรแต่ว่าได้ออกมาแบบถูกใจ ผมเชื่อว่าพี่เจ้าของรถที่ให้ผมหารถแล้วมาทำให้ก็ต้องถูกใจนะครับ ด้วยรถเดิมเนี่ยที่ใครเห็นตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมาเป็นสีเขียวเนาะ มีการ บำรุง restore ทั้งหมดจนออกมาเป็นแบบนี้ได้ก็เล่นใช้เวลาพอสมควรแล้วก็เอาเรื่องเหมือนกันเพราะว่าตระกูล H เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่เลิกผลิตไปแล้วไม่เหมือนรถยุโรปที่เราทำและเห็นกันบ่อยๆก็คือเขายังมี reproduct ออกมาหรือมีของเก่าเก็บเยอะแต่อะไหล่ Accord รุ่นเนี้ย หายไปจากตลาดหมดเลย เบิกใหม่ราคาเนี่ยสูงเป็น 2-3 เท่าตัว เราก็เลยพยายาม save ให้ลูกค้าโดยบางอย่างที่มันพอซ่อมแซมหรือว่าพอที่จะเปลี่ยนเป็นของถอดได้ ก็หาที่เป็นของถอดแต่ว่า มันก็หายากอีกแหละเพราะว่ารถมันปีลึกสภาพของถอดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโทรมเพราะฉะนั้นก็ต้องเฟ้นไปหาจนได้ของถอดที่สภาพดีเพื่อให้มันลงตัวกับรถที่สภาพทำออกมาได้ใหม่ประมาณนี้เรื่องของสี ทำเป็นสีดำแห้งช้าแล้วมีประกายน้ำเงินนิดๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะถ้าออกแสงจะเห็นน้ำเงินเป็นเม็ด เล็กๆนะครับเมทัลลิกน้ำเงิน ซึ่งผมบอกว่ามันลงตัวกับสำหรับรถตัวนี้พอดีไฟหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่ไฟมุมเปลี่ยนใหม่ไฟกันชนเปลี่ยนใหม่โลโก้หน้ากระจังหน้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับคือแทบจะทำใหม่หมดเลยคันนี้เนี่ยช่วงล่างทำเต็มนะครับอะไรที่ไม่ดีเปลี่ยนบูชต่างๆเปลี่ยน rack เปลี่ยน คือง่ายๆอะไรที่ไม่ดี เจ้าของรถสั่งเปลี่ยนให้หมดนะครับในห้องเครื่องคันนี้เนี่ยมันยังเป็นเครื่องคาบูอยู่ เราไม่ได้อยากจะวางเครื่องใหม่ไม่ได้อยากไปถึงขนาดนั้นลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบเดิมๆแล้วกันในห้องเครื่องไม่ต้องทำอะไรมากก็เก็บเนียนเก็บฝาเปิดฝาขึ้นมาเปลี่ยนซีลต่างๆนะครับมีการเปลี่ยนพวกอะไหล่รอบๆเครื่องหลายๆชิ้นนะฮะพวกปั๊มต่างๆแล้วก็เก็บห้องเครื่องใหม่มีการชุบน็อตสแตนเลสมีการไล่เคลียร์ห้องเครื่องให้มันดูดีกว่าเดิมนะครับภายในเนี่ยเราใช้เป็นหนังที่เป็นหนังเรียบนะครับเป็นสีดำเทาเข้มแล้วเดินด้ายตะเข็บคู่ด้วยสีบรอนซ์เงินนะฮะให้มันออกมาลงตัวแล้วก็คอนโซลต่างๆที่มันกรอบแตกเราไล่เปลี่ยนใหม่ให้หมดมือเปิดในที่เป็นโครเมียมมันเริ่มลอกเราก็เปลี่ยน คันนี้ลูกยางขอบประตู ลูกยางกระดูกงูนะครับที่อยู่ตัว body รถแล้วก็ตัวที่อยู่กับประตูรถ ผมเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะซึ่ง เล่นหาลูกยางเนี่ยก็ใช้เวลานานมาก ยางฝาท้ายเปลี่ยนใหม่หมด เรียกว่า ง่ายๆ แทบจะเปลี่ยนใหม่ทั้งคันดีกว่า แต่ก็บางอย่างก็มีทั้งเป็นทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับแล้วก็บางอันก็เป็นทั้งของแท้และของเทียบ ก็มีการพูดคุยแจ้งกับลูกค้าไปตรงๆ ตามที่เราหากันได้นะครับ มันก็เลยทำให้เวลาเราถูกกระเถิบออกไปเถิบออกไปนานพอสมควรสำหรับคันนี้ แล้วก็มีความจุกจิกนิดนึงเรื่องของคาบิวมัน ซึ่งผมเคยทำรถ MK3 คันหนึ่งมันก็มีความจุกจิกอย่างนี้แหละ แต่พอเราทำจบมันก็ใช้สบายใจ เพราะว่าเรื่องของคาบูเนี่ยกว่าจะจูนกว่าจะเซ็ตมันนะครับ มันก็ทำให้นิ่งได้ แต่ว่าใช้เวลาพอสมควร เพราะฉะนั้นก็เลยพูดถึงองค์ประกอบทั้งหมดของรถคันนี้ตั้งแต่ที่เราทำมา ออกมาประมาณนี้ ฝากคอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่าใครเคยใช้รุ่นนี้ในยุคนั้นนะ เรียกว่า Accord 90 92 ตาเพชรเนี่ยใครจะเรียกไงก็ช่างเนี่ยแล้วออกมาทรงนี้สมัยก่อนจะมีล้อเลียวครับ ซึ่งคล้ายๆกับ BBS รังผึ้ง RS ตัวนี้แหละ แต่ตอนนี้ล้อเลียวมันเริ่มหายากแล้ว แล้วก็เราได้เป็นล้อ BBS ตัวนี้เป็นล้อใหม่เบิกใหม่ เป็นล้อก๊อปออกมาเบิกใหม่ แล้วก็ใส่ยางใหม่เข้าไปเซ็ตโช้คเซ็ต fitment อะไรให้แบบนี้เลย ต้องบอกว่าพี่คนนี้ก็ต้องมีอายุระดับหนึ่งแหละ เพราะว่าเขาบอกว่าฝังใจกับรถรุ่นนี้ ราคารถไม่กี่หมื่นบาทครับทำไปหมดเป็นแสนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยออกมาแบบนี้ผมเองผมก็ดีใจ ลูกค้าเองก็น่าจะต้องประทับใจเนาะก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับใครเคยใช้รุ่นนี้อย่างที่ผมถามไปเมื่อกี้ ไม่ว่าจะในยุคนั้นใครแต่งแบบนี้หรือใครเคยใช้รุ่นนี้แล้วชอบแบบไหน เพราะตอนนั้นอ่ะรุ่นนี้ออกมาหล่อมากๆ แบนทรงแบนใหญ่มากๆ ฝากคอมเมนต์มาหน่อยว่าเคยใช้ตัวไหน หรือว่ามีอะไรมาแชร์กันหน่อยหรือแนะนำกันหน่อยแนวทางการแต่งของผมเป็นยังไงเนาะฝากไว้ด้วยแต่ว่าเราแต่งกันไปเราก็พูดคุยกับลูกค้าไปสรุปออกมาเป็นประมาณนี้นะครับใครอยากทำรถแบบนี้ฝากไว้หน่อยนะครับ Wheelspec โคราชของเรานะครับเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนช่วงล่างถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องต่างๆ ทุกอย่างเราทำได้หมดนะครับ แต่เรื่องของรถ restore เราก็ทำได้ด้วยเนี่ยฮะออกมาทั้งคันแบบนี้เลย search ทุกแพลตฟอร์มไปดูผลงานหรือว่าสินค้าของเราได้ทาง Wheelspec ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น TT Facebook ทุกอย่าง YouTube ทุกอย่าง search ได้เลยว่า Wheelspec โคราชหรือ Wheelspec นะฮะร้านเราอยู่ติดเซ็นทรัลโคราชนะครับส่วนใครอยากจะพูดคุยทำรถกับผมแบบนี้ เช็คราคาเช็คอะไรบางตัวหรือเช็คงบประมาณบางตัวหรือสอบถามคร่าวๆได้นะครับเพราะผมยังไม่เห็นรถจริงๆ ที่ไลน์ของผมเลยผมตอบเองทุกข้อความ at sign นำหน้า 90 Car นะครับในช่องทางของไลน์ผมนะครับมี at sign นำหน้าแล้วก็ 90 Car ภาษาอังกฤษนะครับฝากไว้ด้วยครับแล้วถ้ามีรถอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอัพคลิปให้ทุกๆอาทิตย์ฝากไปกดติดตามช่อง Wheelspec ของเราด้วยใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากไปตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ